ป้าจ้าเห็ดดำ นึกว่ามันสิเบิดละจ้าเห็ดแตดำ โอ้ยพี่น้องจ๋ามันเกิดมาอีก <laughs> เกิดมาให้เก็บเรื่อยๆเลยค่ะ เบิ่งเบิ่งนี่จ้าดอกสวยๆใหญ่ๆเลย นี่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 จ้า
Okay. Alter, hier, sowas, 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 hier, sowas, perfekt.
แยกลูกมาดิคลายนะ
Immer schön zu
นี่นี่จ้ะสวยๆเลย
Tja, unter deine Füße, ne? Unter deinem Kopf, Alter, hier ist alles voll.
อือฮึ
Kleine, kleine, kleine. Und zumachen bitte.
เนี่ย
Ganz wichtig.
กำลังเกิดเลยจ้ะ เห็ดดำ
Jawohl.
นี่
โอ้ย คุณ สามีก็ตื่นเต้นคักจ้า
Ja, also das.
เห็นเห็ดอันนี้จ้า งามเนาะจ้า คือจั่งดอกไม้นี่จ้า เห็ดราคาแพงจ้าทุกคน
ได้เห็ดดำด้วยจ้ะวันนี้โอ้ยปาดเบิ่งจ้ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยจ้ะ ข้างนอกเพิ่นก็จะสีแบบเทาๆจังซี่ล่ะจ้ะเบิ่งพี่จ้ะ ข้างเทิงอีกจ้ะทุกคนเบิ่งดำๆนั่น ใช่หมดเลยนะจ๊ะ นั่นจ้ะ
Ja, der ist schon zu alt, den sammeln wir nicht.
อืมอืมอืมนี่
Ja.
นี่จ้ะ สวยๆเลยค่ะ
Stimme nicht schön, Charakter nicht schön, ja, man hat sich ein bisschen.